พอพวกนั้นก็จับดิน ยุติแล้วนะครับเพราะว่าเราขาด เราขาดหาขาดก็ยุติท่าน นะครับ นี่เราแล้ว อ่า
กินเลยที่ ไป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 ลูกไปไปไปเคลียร์ครับฐานต้องเคลียร์ไปดูไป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  นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศหนาฐานนะครับ เอฟซีนะครับช่วยกันให้กำลังใจนะครับทีมงานกอดก้อนเมฆบั้งที่สองนะครับ
แม่ถอน
นะครับมือต้อ มือต้อนะครับของกอดก้อนเมฆนะครับพี่น้องนะ
พี่ลี่อย่างเดียวครับพี่น้อง
นะมือต้อครับว่าจะไหนครับมือนี้ที่รีบอ
เออ กำลังบ่ายโมงนี่พบบังอะไร
ครับมันมานครับ
ต่อฐานเร็ว
พี่เลี้ยงบอกกาจงที่เจ้าฐานนะครับแม่น้ำธรณีนะครับ
ลองคุยกันในเสวนากันเลยครับ
ที่บ้านกอดก้อนเมฆ
บอกกล่าวไม่นั่งหน่อยไม่นั่งไงผู้นี้เจ้าที่เจ้าฐาน อาเท ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายทำคะแนนได้เยอะๆด้านหน้าด้านหลังปลอดภัย ด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายทำคะแนนได้เยอะๆ ทงแดงอยู่ลงธงเขียวโบกสะบัดของทีมงานกอดก้อนเมฆจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
กินเลยที่ ไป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 ลูกไปไปไปเคลียร์ครับฐานต้องเคลียร์ไปดูไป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 
ไปไปลูกไปไป
อ่า ขอเขาดีจริงๆ
สุดยอดของการเดินทางนะครับ
พี่นี่เลย
กอดก้อนเมฆนะพี่น้อง
การเดินทางเร็วมากๆ กอดก้อนนี้ จะมาสุดท้ายเราไปเกี่ยวยอดนะครับแต่ว่าก็สุดแล้วนะ บินได้สุดแล้ว ล่างไปล่างไป
เออเดี๋ยวมันถึงงามนะครับ
สุดยอดของการเดินทางนะครับ ในน้องเพิ่นนะครับ ผลที่เป็นประการใดนะครับ
ล่างไปลูกล่างไป
โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
เจ็บจับเดี๋ยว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  รอเช็คด้วยท่านเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้ครับ มาลุ้นครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อท่านเด้อ
ลุ้นก่อนครับเป็นไปตัดสากไม่นะครับพี่น้อง
ให้ให้มันเช็คละเอียดก่อนท่าน มันตกบ่ไกลดอกบ่ไฟบางนี่
เอาในงานนี่เบิ่งหางเด้อ
แต่หางส่วนหนึ่งปลิวออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอเล่า
นี่นี่หางอยู่นี่ฮะตาเป้าเห็นแล้วบ่หาง เห็นแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่
ครับ
มันห่างหมด
นี่มันเจอแล้วเจอแล้วเจอลงมานี่แม่
เดี๋ยวรอต่ำๆ
รอต่ำๆก่อนนะท่านเด้อ
เวลาก็ล็อกไปแล้วแหละ
นี่อยู่ใกล้ๆนี่นะ
โอ้นี่เด้บักไฟ
เจอแล้วเจอแล้วเจอลงมา
อ่าเท่าไหร่ละตอน คิดว่าเรามันขาดน้ำบ่
ถ้าเป็นไฟตัดซากแล้วหางขาด เฮ้ย เพราะว่าหางส่วนนี้เขาคงไม่ต้องนะครับ โอ้อ่าเบิ่งเด้อนี่ เพราะว่าหางมันขาดตัวลงไปเขารอพี่น้องแล้วนะครับ
จับเหล้าบ่ครับ
โอ้บอกว่าจับหยุดหยุดตีแล้วนะครับเพราะว่าเล่าขาด เล่าขาดหางขาดก็หยุดตีครับ นี่นี่เล่าขาดหางขาดนะครับนี่เลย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 
นี่เล่าเรื่องหัวเฮานี่เล่าเรื่องหัวนี่
เล่าส่วนหนึ่งนะครับถึงสามส่วนเวลาหกสิบคะแนน นี่ละนะครับ นี่เล่าแล้ว อ่า
ไฟไหม้มือนะครับเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจให้นายสร้างเพิ่นต่อไปนะครับ
น้ำแดงน้ำเปล่า
บนฐานครับแอด
น้ำแดง อ่าไปบอกกล่าวทั้งฐานจุดเท่าแน่นะครับ อาทางพลส พลสสุรพจน์เด้อหัวเรือเด้อตัวแทนของหมู่หาเออไปบอกกล่าวแล้วกัน ฮะ ท่านผู้ใหญ่บุญจันทร์นะครับอ่าบุญจันทร์นันทวงศ์นะครับผู้ใหญ่และผู้สาวน้อยฮะ ไปบอกกล่าวไปบอก
ไฟอาบไฟของพนาทรัพย์ อ่ะ ทางทีมงานพนาทรัพย์นะครับ
พนาทรัพย์นะครับบนฐานวงเล็บ
ขอขอบคุณท่านท่านกำนันผู้เสียเพื่อนแก้ว
ทรัพย์นะครับบนฐาน บัดนี้ความหวังของพี่ของน้องนะครับพนาทรัพย์นะครับแดงมา มืดแล้ว นะครับบางนี้อาจจะเป็น ความหวังนะครับของพี่ของน้องทั้งสูง นะครับพนาทรัพย์นะครับมันมานนะ
ด้านหน้าด้านหลังปลอดภัย ด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขึ้นสูง ลงซาซา ทำได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะเยอะ ผลงาน พนาทรัพย์บวกแอคเทดา เกม สามสองหนึ่งไป
อ่อนแอเสียเหลือเกินนะครับ
ลำดาบรุนแรง
ลำดาบรุนแรงอีกแล้ว บั้งที่เจ็ดนะฮะ
อ่อนแอเหลือเกิน หมดค่าคน ออกจากฐานบ่หมุน ลุ่ม ลุ่ม ถือใหญ่น้อยจะมาผู้การ
มาหน่อยสำเร็จตามตอนต่อไปนะครับแอดเทวดา เป็นกำลังใจให้บ้างต่อไปนะครับ
เป็นรองเยอะ ทางทีมงานกะทำดีที่สุดแล้วนะครับพี่น้อง ไฟใหม่มือนะครับเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนนะครับ เป็นกำลังใจให้นายสร้างเพิ่นต่อไปนะครับ สู่เลี้ยวสู่บ่ไหวนะครับรอเวลาจริงได้เลยนะครับ โอ้น้ำหนักหางเนาะ ประเภทความเบาเพิ่น
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
รับไปไม่สูงไป เรือกระทบอย่างธรรมดาตามลงมาตึง สองร้อยหกสิบห้า
สองร้อยหกสิบห้านะครับพนาทรัพย์บวกเอเทวดา นะครับพี่น้องอ่าพรหมนิมิตนะครับกำลัง ทำการเคลื่อนพลนะครับเข้าฐานจุด พรหมนิมิตนะครับ
เอาพี่น้องนะครับหิวน้ำเลย
พรหมนิมิตนะครับกำลังเตรียมนำไฟขึ้นฐานนะพี่น้อง ผ่านบางสิบเจ็ดบางสิบแปดบางนี่จะผ่านหรือไม่นะครับพี่น้อง พรหมนิมิต นะครับ มันมานะพรหมนิมิต
เราพี่น้องแฟนพันธุ์แท้และพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ เรื่องนาฐาน เรื่องนาฐานถ้ามีส่งซิกมาได้เลยท่านเด้อส่งมาบอกผมเลยนะครับ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพี่น้อง
เถินพ่อแม่เอ้ยจะแดง
อ่า
ทีมงานของพรหมนิมิต
แม่เขียวให้แน่เด้อเขียวให้แน่
บอกต่อไปทีมงานของเพชรล้ำฟ้า
อีกบ่นานเกินรอนะครับ
ขยับมาเลยครับ
ผมนิมิตนะครับ
เขียวเขียวเขียวอีนี้
เดี๋ยวพี่น้องได้ชมนะครับว่าบางนี้จะผ่านหรือไม่จะขึ้นสีเขียวหรือไม่นะครับโปรดติดตาม
พระครูโสภิตเจ้าวัดเจ้าอาวาสวัดบ้านพุทธะทรงกับประกวด ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆอย่าบอกอย่าบอกกันเลยคุณยกทุกอย่าบอก มาไกลๆ ขอให้งาน จงโชคดี สามสองหนึ่งไป
พี่ลูกเอ้ยพี่ลูกพบหวังของพี่ของน้องได้ ไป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 ลูกเบาเบาไปเบาดิเบาเบาเบาลูกเบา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 ไปลูกไปไป
จ้า
เอาครับสุดยอดนะครับของการเดินทางนะครับพรหมนิมิตนะครับ
ที่นี่เลย
จะเขียวไหมครับบัง พรหมนิมิตนะครับพี่น้องรุ่นกัน นำกันนะครับ รุ่นไปนำกันนะครับ
แน่นอน ไปเรื่อยๆ ผิด ทางดีเยี่ยม กำลัง สี่สิบ สมควรแก่เวลาแล้วเบรกท่านพระอาจารย์เบรก เอ๊ะเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
งามเหลือเกิน
อ่ะ จะได้เวลาเท่าไหร่นั่นโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับพรหมนิมิต นะครับ พี่น้อง
เหนียวสำไหนไม่ทราบหางดี
หางดีนะครับ
เขาเป็นคนที่บินได้สูงมากๆนะครับ โอ้ยบินสูงครับ คอยโยกคอยเคลื่อนลงแล้วเรื่อย ร้อยสามสิบพัน
ร้อยสามสิบผ่านไปครับพรหมนิมิต
เริ่มจากคุณพ่อรถจากคุณพ่อเบาๆ ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาขอบิณฑบาตนิโยมนะ เพราะต้องใช้บ้างนี้อาตมาเอาออกจากห้องเองเลย นี่ก็จะพระผู้ว่านะครับ
อ๋อ
ให้คืนมา สักที
สุดยอดนะครับในน้องของเพื่อนนะครับพรหมนิมิต
มาเลยน้องเขียวมาเลย โยกเบาๆเล่นเบาๆ สุดยอดการเดินทาง มาเด้อขวัญพี่น้องแทนพลอย
อ่าน่าจะขึ้นเขียวบ้างแรกนะครับของสนามนะครับสนามบ้านคู่สะนะครับ อ่ะ
สองร้อยผ่านไป
อ่ะ ขึ้นเขียวแน่นอนนะครับบางแรก สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไปนะครับ
มาเด้
พรหมนิมิต
อขวัญเลย
เขียวครับบางแรก
เออ เขาลังเมฆนะครับตอนนี้เขาลังเมฆบางๆเบิ่งเลขสี่ร้อยเลยท่าน ไปคุณอ่าเมฆขาว สามร้อยแล้วนะครับตอนนี้สามร้อยแล้ว เบาเบา
สี่ร้อยนะครับ
เหมือนเดิมนะครับยืนยันคำเก่าว่าบังเลขสี่ร้อยเหมือนเดิม
สี่ร้อยเท่าไหร่นะครับไม่รู้
ท่านพระอาจารย์ เยี่ยมยอดมากๆ ด้านซ้ายขาวบาง เบาๆเบา
เดี๋ยว
ทำเวลาในตอนนี้ สี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยผ่านไปนะครับ กัน
โยกเบาๆลงเบาๆ ตามลงมา เบอร์ สี่ร้อย สามสิบ
สี่ร้อยสามสิบนะครับพรหมนิมิตนะครับในน้องของเพิ่นนะพี่น้อง
อ่า พี่น้องเขารับทราบต้องการไหน เออ
ทองเบิกฟ้านครบัวงามวุฒิชัยเบิกฟ้า เขียวเบิกฟ้าสอเพชรเตอร์ แอดเทวดา ปลายฟ้านครบัว
พี่น้องนะครับถือว่าเป็นบรรยากาศงานบุญนะครับมวลเป็นโฮเซลกันนะครับ งานดีบ่ให้เล่นการพนันเด้อ เบิ่งแยกกันเบิ่งแยกกันนะครับ อ่าขอบคุณขอบคุณขออย่าทักทายสมิกรนะครับ เออ
ครับตามตารางทำงานของ
เพชรลำฟ้านะครับบังแรก
คุยกันเองนะท่านเด้อคุยกันเราเลยนะครับ ปัจจัยช่างบ่มีคุยกันเอาเอง
อ่ะปัจจัยช่างผมมีนะครับบางนี้
พี่เลี้ยงบอกเราเจ้าที่เจ้าฐาน
มันหมานนะมันหมานนะ
ลูกหลานที่งานเพชรลำฟ้านำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆธงเขียวโบกสะบัดขอที่งานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปไปลูกไปไปอย่าไปอย่าไปอย่าไปนิ่งนิ่งไว้ อ่ะแน่นอนนะครับ
ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
อ่ะสุดยอดของการเดินทางนะครับ
การเดินทางเนี้ยออกมา จากเราจะเป็นเกลียวแล้ว เดี๋ยวจะมาได้แล้ว ครับเป็นไฟทองทะลุนะครับท่าน ทวงทองทะลุเด้อ อ่ะแต่ว่าบินได้สูงแล้วนะครับ เหยียบดอกได้
เป็นบั้งไฟทองทะลุนะครับพี่น้อง
เริ่ม วางหาง
ที่มากที่หน่อยขนาดไหนนะครับโปรดติดตามนะครับ
ทองมันแตกทองมันแตกง่าย แต่ว่าบินได้สูงแล้ว สบายสบาย
ลุ้นนะครับรอลุ้นรอเชียร์กัน
หางดี
หางดีครับ
บินได้สูงมาก
ฟ้านะครับ
ๆนี่ละที่หมองชุดใหญ่ไฟกระพริบ นับเบิ่งแล้ว
นี่ก็สุดใหญ่น้ำเขาบ่นี่
สามสิบคน มีหอนเหลนหอนหลาน
อ่ะนะครับ
ท้องขาดเพื่อนหรอก
แน่นอนนะครับ
อยู่เบาๆลงเบาๆ
สูสีสี่ร้อย
สามร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
นี่แหละพี่น้อง บอกไฟทองขาดนะครับแต่พี่น้องไปได้นะครับพี่น้อง
อยู่เบาๆลงเบาๆ ตกลงหนองเลย
อ่ะ ตัวสุดท้าย
ตามลงมา เออ สามร้อยแปดสิบแปด
อ่าสามร้อยแปดสิบแปดนะครับ เพชรลำฟ้า